Cat and the Forest เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว Cat and the Forest ในโลกที่ป่าอันเงียบสงบกำลังเผชิญกับภัยคุกคาม จากเงามืดที่หลั่งไหลออกมาจากรอยแยกลึกลับเทพธิดาแมว ได้อัญเชิญพ่อบ้านจากอีกโลกหนึ่งให้มารับหน้าที่ปกป้องป่าในฐานะพ่อบ้านแมว เพื่อยับยั้งพลังมืดอันรุนแรงนี้ให้ได้ โดยเกมจะพาผู้เล่นเข้าสู่โลกสุดน่ารักที่เต็มไปด้วยแมวเหมือนหลุดออกมาจากอนิเมะพร้อมฉากป่าที่สวยงามเอฟเฟกต์ตระการตาและเสียงดนตรีชวนดื่มด่ำไปกับการผจญภัยสุดผ่อนคลายในระหว่างที่ต่อสู้และเติบโตผู้เล่นจะได้พักผ่อนในค่ายแมว ซึ่งเป็นแหล่งซื้อไอเทมที่จะช่วยเพิ่มค่าสถานะให้กับตัวละครอย่างถาวรเกม ยังเน้นระบบไอเทมและโชค ไม่ว่าจะเป็นการรับเหรียญหลังจบบทการได้ไอเทมที่ดีขึ้น เมื่อเลเวลสูงขึ้น หรือการสะสม ตัวรูเล็ตเพื่อนำไปหมุนรับรางวัลแบบสุ่มเช่น อัญมณีกล่องนำโชค และอื่นๆ อีกมากมายแม้ในช่วงที่ผู้เล่นไม่ได้เข้าเกม ก็สามารถสะสมทรัพยากรและไอเทมได้อัตโนมัติทำให้เติบโตได้แบบ อยู่เฉยๆก็แข็งแกร่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือ แหวนเทพธิดา ที่สามารถเปิดใช้งานในยามคับขัน เพื่อพลิกสถานการณ์และเพิ่มโอกาสได้รับรางวัลมากขึ้นนอกจากนี้ยังมี กลุ่มค้นหา ที่จะคอยออกไปเก็บของ งอให้โดยอัตโนมัติเมื่อป่าปลอดภัยมาก พอผู้เล่นสามารถแต่งตัวพ่อบ้านด้วยดาบชุด และเครื่องประดับอันทรงพลัง เพื่อแสดงเอกลักษณ์ พร้อมพัฒนาคลาส เพิ่มความสนิทสนมกับแมว และสะสมไอเทมวิญญาณเพื่อเสริมพลังในเชิงจิตวิญญาณยิ่งไปกว่านั้น ยังมีระบบของที่ระลึกจากเทพเจ้าที่ช่วยรีเซ็ตเลเวลเพื่อการเติบโตขั้นสูงทำให้พ่อบ้านของคุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในทุกๆรอบของการผจญภัย